สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมวิดีโออยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูอีกเช่นเคยนะครับ คุณครูเหรียมหรือครูสุริยะสุริยันยงค์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก่อนอื่นคุณครูก็ขอชื่นชมนักเรียนนะครับ ที่ส่งงานได้ถูกต้องและทันเวลานะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอที่1นะครับก็คือเรื่องการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต อย่าลืมนะครับการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต สามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะครับก็คือ 1. พืช 2. สัตว์ 3. กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะครับ ส่วนเรื่องความหลากหลายของพืชนั้นนะครับ ก็สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับก็คือ 1. พืชมีดอกและพืชไม่มีดอกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเรียนกันนะครับ ก็ขอให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมา ก็คือ 1. หนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เล่มที่ 1 หน้าที่ 20 ถึงหน้าที่ 6 นะครับ เราจะเรียนกันในวันนี้ 2 ก็คือสมุด 3 ปากกานะครับ หัวข้อที่เราจะเรียนนะครับก็คือเรื่องความหลากหลายของสัตว์นะครับ โลกนี้มีสัตว์มากมายหลายชนิดนะครับ หรือว่าท่านนักเรียนอาจจะสังเกตบริเวณโรงเรียนบ้านนะครับ ชุมชน นักเรียนสามารถเจอสัตว์ได้มากมายหลายชนิด บางชนิดนะครับมีขนาดใหญ่ บางชนิดมีขนาดเล็ก บางชนิดกินพืช บางชนิดอาศัยอยู่บนบก และบางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำนะครับ ส่วนเนื้อหาที่เราจะเรียนนะครับ ในวันนี้ก็คือเรื่องสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถจำแนกนะครับ สัตว์ออกเป็น2ประเภทนะครับ ก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลัง ส่วนสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนั้น จะมีลักษณะอย่างไรหรือจำแนกได้เป็นกี่ประเภท ก็ขอให้นักเรียนไปรับชมวิดีโอได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับครูส้มกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์มีกระดูกสันหลังกันค่ะ สัตว์มีกระดูกสันหลัง คือสัตว์ที่มีกระดูกเรียงต่อกันเป็นข้อๆ ทำหน้าที่เป็นแกนกลางภายในร่างกาย ทำให้ร่างกายคงรูปอยู่ได้ และช่วยห่อหุ้มเส้นประสาทบริเวณสันหลัง แบ่งออกเป็น 5 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มปลา กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มสัตว์ปีก และกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมค่ะ เรามาดูลักษณะที่สำคัญของสัตว์กลุ่มแรกกันนะคะ นั่นก็คือกลุ่มปลานั่นเองค่ะ ปลาจะมีรูปร่างเพรียว ลำตัวแบน เพื่อให้เหมาะกับการเคลื่อนที่ในน้ำ
Okay.
ปลาจะใช้ครีบและกล้ามเนื้อลำตัวในการเคลื่อนที่และทรงตัวค่ะ ครีบของปลาจะมีอยู่ 5 ชนิด คือ ครีบอก ครีบท้อง ครีบหลัง ครีบก้น และครีบหาง และหายใจด้วยเหงือกค่ะ กลุ่มที่ 2 สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์ในกลุ่มนี้จะมีขา2คู่ ขาหลังยาวกว่าขาหน้า เพื่อใช้ในการกระโดด สัตว์ในกลุ่มนี้ระหว่างนิ้วเท้าจะเป็นพังผืด ไม่มีขน ไม่มีคอ เช่นกบนะคะ ตัวอ่อนของกบเรียกว่าลูกอ๊อด
Yes.
ลูกอ๊อดจะหายใจด้วยเหงือกอาศัยอยู่ในน้ำ เคลื่อนที่โดยการใช้หางโบกไปมา เมื่อโตเต็มวัยจะหายใจด้วยปอด เคลื่อนที่โดยการใช้ขาค่ะ กลุ่มที่ 3 สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ในกลุ่มนี้จะมีผิวหนังหนา มีเกล็ดแข็งและแห้งปกคลุมลำตัว บางชนิดมีกระดองหุ้มลำตัว ออกลูกเป็นไข่ หายใจด้วยปอด มีการเคลื่อนที่โดยการใช้ขาและกล้ามเนื้อท้องนะคะ
Okay.
กลุ่มที่ 4 กลุ่มนก เป็นสัตว์ที่เปลี่ยนขาคู่หน้าไปเป็นปีก มีขาสองขา มีเกล็ดที่ขาและนิ้วเท้า มีปีกหนึ่งคู่ ร่างกายปกคลุมไปด้วยขนเป็นแผง ไม่มีฟัน มีจะงอยปากแหลม มีโครงกระดูกเป็นโพรง กลวง และเบา มีถุงลมติดกับปอด เพื่อช่วยในการแลกเปลี่ยนแก๊สได้ดีในขณะที่บิน สัตว์ในกลุ่มนี้หายใจด้วยปอดค่ะ กลุ่มที่ 5 สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม สัตว์ในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนบก บางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ เช่น วาฬ พยูน โลมา เป็นต้นค่ะ ตัวเมียมีต่อมน้ำนมเอาไว้สำหรับเลี้ยงตัวอ่อน มีขนเป็นเส้นปกคลุมร่างกาย มีการเคลื่อนที่โดยการเดิน วิ่ง หรือว่ายน้ำ หายใจด้วยปอดนะคะ
Yes.
วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์มีกระดูกสันหลังไปแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน แล้วเจอกับครูส้มใหม่ในครั้งถัดไป วันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับนักเรียน หลังจากได้รับชมวิดีโอเสร็จแล้วครูหวังว่านักเรียนคงได้รับความรู้และเข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้น อย่าลืมนะครับ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังสามารถแบ่งออกเป็น 5 ประเภท ก็คือ 1. กลุ่มปลา 2. กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก 3. กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน 4. กลุ่มนก และ 5 นะครับก็คือกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เมื่อนักเรียนเข้าใจเนื้อหาแล้ว คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะครับ ในหน้าที่ 19 หัวข้อหนูตอบได้ ขอให้นักเรียนคัดลอกนะครับ โจทย์ลงในสมุด ซึ่งคำถามมีทั้งหมด 3 ข้อนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็ถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มผู้ปกครองนะครับ เพื่อที่ครูจะได้ตรวจงาน หากนักเรียนมีข้อซักถามหรือข้อสงสัยนะครับ ก็ขอให้ถามคุณครูในไลน์กลุ่มได้เลย เนื่องในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับ นักเรียนถ้าไม่จำเป็นนะครับ ก็ขอหยุดอยู่บ้าน แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นก็ขอให้นักเรียนเนี่ยใส่แมสนะครับ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สำหรับวันนี้ชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับครูก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ และเจอกันใหม่ในวิดีโอที่ 3สำหรับวันนี้ครูก็ขอสวัสดีครับ